สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้รอกอย่างถูกวิธีและปลอดภัยนะคะ อันดับแรกเราต้อง ตรวจสอบร่างกายผู้ปฏิบัติงานก่อนนะคะ ว่ามีความพร้อมที่จะทำงานหรือไม่ การแต่งกายต้องเหมาะสม เช่น ใส่รองเท้าหุ้มส้น ใส่ถุงผ้าเป็นต้นนะคะ เมื่อคนทำงานพร้อม ก็มาตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันดับแรกที่สำคัญก่อนที่เราจะทำงานกับรอกโซ่นะคะ ต้องดูว่ารอกโซ่นั้นสามารถรับน้ำหนักสูงสุด ได้เท่าไหร่ เราจะไม่ยกอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเกินความสามารถที่รอกจะยกได้นะคะ กรณีนี้จะอันตรายมากนะคะ จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ อันดับที่2ก็ตรวจสอบโซ่ ว่าชำรุดเสียหายขาดหรือเปล่า แล้วก็ตะขอนะคะ แล้วก็เฟืองไฮดรอลิกค่ะ เมื่ออุปกรณ์และผู้ทำงานพร้อม เราก็สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
สมมติว่า ชิ้นงานนะประมาณอยู่ตรงนี้ เราต้องการยกตรงนี้ เราต้องปรับมาให้มันได้ตรง ตรงเสร็จ แล้วก็เลื่อนมา เลื่อนได้ มันจะเลื่อนมาตรงนี้ ถ้ามัน ยังไม่สุดลงไม่สุดก็ให้เราดึงลง ดึงลงแล้วก็คล้องอย่างนี้ ธรรมดามันจะมีตัวล็อกตัวนี้เราไม่ต้องจับแต่พอดีตัวล็อกมัน หาย เป็นการงานลักษณะ งานละ นี่มันจะสไลด์ได้นะครับ สไลด์ลงได้ ดึงออกมาเลยครับระวังครับการใช้งานของรอก ดันมา เข้าไป มันจะทำงานลักษณะนี้จนกว่ามันจะพอดีแล้วก็ใส่แล้วก็ดันใส่ แล้วก็ขันน็อตเสร็จ ก็คลายแล้วก็เอาออก ลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นการใช้รอก